อันนี้เป็นชุดเมมบูชนะครับสำหรับ เล่นเกม PlayStation ทู นะครับนี่นะครับจะเป็นที่บรรจุนะครับเกมนะครับ นี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยนี่นะครับ Memory นะครับ แล้วก็มีตัว เมมบูช นี่นะครับมาให้นะครับ ในนี้ก็จะบรรจุไว้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเกมนะครับ เต็มๆก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเกมนะครับ แล้วก็มีสายนะครับนี่ ยู เอส บี เนี่ยสำหรับต่อเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่า จะใช้งานลื่นไหลขนาดไหนนะครับนี่นะครับ ข้อดีของเมมบูชก็คือเราไม่ต้องไปใช้แผ่นนะฮะ ไม่ต้องใช้แผ่นในการ ใส่ไปจะเป็นการตัดปัญหาในส่วนของเครื่องไม่อ่านแผ่นนะครับนี่นะครับเราใส่ตัวนี้ไปก็จะใช้งานได้นะ จะทำงานควบคู่กับนี่เลยครับ Memory นะครับ สามอย่างนี้นะครับ ในราคาผมซื้อมาในราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับได้ทั้งชุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันครับ